สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกแล้ว NICK 981 เล่นสั้นๆก็คือ Nick 981นั่นคือ นั่นค่ะก็เองครับวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft SG77 หรือ Minecraft Serve นั่นเอง มาดูกันเลยย่อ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 นี่คือ skin ของผมนะครับ ที่ผมได้แต่งเอง แต่แม่งกากเกินไปหน่อย เลยครับ เดี๋ยววันนี้มาสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ใครวะน่ะเล่นอะไรผมก็ทำได้ วันนี้เรามาเล่นเซิร์ฟอะไร เคยเล่นนะครับวันนี้ผมก็ขอตัดไปก่อน เพื่อไม่ให้การรอนาน เป็นการรอนาน ตอนนี้มันก็บอกว่า เหลือ30 วิเราก็มารอกันเลยแบบไม่ต้องรออะไรมากกันนั้นแหละ มารอกันเลย5 4 3 2 1วิ่งกันเลยกู ไอ้ผมมีอะไรครับ ไอ้กูบ้า อ้าว ใส่ เรียบร้อยแล้ว ดาบ กูหาย ไม่อะไรเนี่ย ไหนกัน ที่ไหน ไม่เคยมา เราเป็นสายย่อ สวัสดีสายย่อว่าไงไหวเปล่า บ้าแล้วกูไปแล้วคน ระวังมีคน แล้วกูจะสืบทำเพื่อ กูอยู่แล้ว เราขั้นเทพจัด ทำอะไรแล้ว ตอนนี้เราก็ได้ห่างหายกันไปนาน ผมไม่ค่อยได้เล่นอุ๊ย ไม่ใช่ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นบางทีผมก็ไม่ได้บางทีผมเริ่ม ทำคลิปนี้ และในการ ทำ ก็มันก็ไม่ค่อยดีอะไร ผมไปดูทีเสียงแม่งดังคลิป และแม่ง ไม่ดีเลย เฮ้ย เสียง เป็นเสียงคนแห่งความตาย แต่เราจะไม่ตายง่ายๆแล้วกูจะออกไปไงวันนี้ แป๊บครับผมหาวิธีออกแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ผมก็ได้เจอแสงสว่างแห่งการ อันนี้ออกไปแล้ว แสงสว่างแห่งการ อะไร ก็ฝ่ายจะหาเจอนะครับ รอไปสัก10 นาที ผมก็ไม่ค่อยเคยเข้ามาด้วยซ้ำ มาเจอกล่องมือมันโชคดีไป ขึ้นไม่ได้ชิบหายแล้ว ขึ้นได้นี่ ต้องเงียบๆบ่อยผมจะพูดเงียบๆทำไม เฮ้ยแม่งโหดว่ะเฮ้ยเอ้ยจะบ้าแม่งโหดชิบหาย นี่ประเทศไทย จะเต็มแล้วจะเต็มแล้วถอยถอยไปถอยไป ก็ชิบหายกันเลยอย่างงี้ มันอมไม้เส้นติดมาเป็นชิ้นมีประโยชน์ มันอมอะไรที่ติดมาเป็นชิ้นมีประโยชน์เข้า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  เข้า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  เข้าเข้า เข้ามาแล้วผมก็ขออย่าเพิ่งดูด่านก่อน ด่านเปิดแป๊บ ตอนนี้ก็เหลือ30 วิเหมือนเช่นเคย อีกเช่นเคย อีกเบย เราจะรีบเข้ากลางเปิดพัดลมแป๊บร้อน มาแล้ว จะเริ่มแล้วนี่ จืดจืดจืดวิแอปเปิ้ลไปเลย ใส่ก็ ใส่ มันไม่ได้ใส่แล้วมันหาย ไม่ได้หาย เฮ้ยพับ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 การบั๊กนี่มันดีจริง เห็นกล่องได้สบายใจเฉิมเฮ้ยเฮ้ยเจอคนเจอคนสองคน คนเจอคนสองคน เฮ้ย กูจะแพ้สองรอบเลยเนี่ย รีบหนีก่อน คนที่มันจะหนีได้ มาเจอตรงนี้ได้ เออเรา ชิป เฮ้ย เฮ้ยตามแล้วโอ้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  มาสิเว้ย โอ้จะปัดเจ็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 ดมาเฮือ เฮือ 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 แพ้สองตาเลยคือผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ลาก่อนทุกคนอย่าเพิ่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมปวดหัวมาก ในการแพ้สองครั้งนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ เพราะความกากเกิน มันสิงอยู่ในผม ตอนนี้ คน อาจจะไม่ได้เห็น